พนักงานฝึกงานใหม่กล้าพูดกับเจ้านายแบบนี้ตั้งแต่วันแรกที่ทำงานเลยเหรอ สวัสดีค่ะ กล้าพูดกับรุ่นพี่ในทีมแบบนี้ด้วยเหรอ ทำไมอะ การปฏิวัติที่ทำงานต้องพึ่งพาซอหรือจีที่พูดจาคมคายนี่แหละ นี่มันคนแบบไหนกันเนี่ย ซูยองอยากไปเที่ยวกับเพื่อนแต่เงินหมดแล้ว เลยคิดจะไปยืมเงินจากกระเป๋าเงินของพ่อด้วยความรู้สึกผิดๆ คุณกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ตายแล้ว ตกใจหมดเลยเกือบตายแล้ว ว่างงานขนาดนี้เริ่มขโมยของแล้วเหรอ หล่อนบอกว่ายืมมา เดี๋ยวก็ต้องคืน พี่ชายบอกให้หล่อนไปทำงานหาเงินถ้าขาดเงิน อย่าอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรเลย นี่ทำให้ซูยองโมโหมาก คุณยังคงทำงานในบริษัทที่พ่อสร้างขึ้นอยู่เลย พี่ชายหัวเราะแล้วก็จากไป คิดว่าตัวเองหน้าตาไม่ดีก็อย่าคิดอะไรที่สวยหรู ซูยองอยากจะไปบริษัทเพื่อแข่งขันกับพี่ชายจริงๆ ใครจะไปว่าไม่ใช่ พ่อคะ ฉันก็อยากไปทำงานที่บริษัทให้ฉันเป็นรองประธานบริษัทด้วย อะไรนะ นี่ไม่ใช่เล่นขายของกันนะ พ่อฉันปฏิเสธทันที แล้วจะให้ฉันทำยังไง ส่วนแม่ก็ดูเธอซะเละ ฉันก็ต้องเริ่มทำงานหาเงิน หลังจากที่เธอขอร้องอย่างหนัก พ่อจึงยอมให้เธอไปทำงานโดยไม่เปิดเผยตัวตน เป็นพนักงานฝึกหัด และตั้งชื่อหรูหราไฮโซให้ตัวเอง ซอรือจี โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าตัวเองทำได้ดีก็จะเลื่อนตำแหน่งตัวเองอย่างรวดเร็ว เธอที่ไม่เคยทำงานมาก่อนมีอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่ วางแผนจะบรรจุเป็นพนักงานประจำภายในหนึ่งเดือนเลื่อนเป็นหัวหน้าแผนกภายในสองเดือน และเลื่อนเป็นกรรมการภายในสามเดือน แค่คิดถึงวันที่ตัวเองได้เป็นตัวแทน นำทีมไล่พี่ชายออกจากห้องทำงาน ก็ใช้เวลาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น หัวเราะจนตัวงอเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ใช้เวลาหนึ่งปีเต็มๆกว่าจะมาถึงจุดนี้ ท่านประธานโจโทรศัพท์ไปหาคุณอูเอง เพื่อจัดการเรื่องให้สุยองได้ทำงาน โดยไม่ได้รับอนุญาตจากตัวแทนคนนี้เลย พี่ชายรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลย แต่ใกล้เวลาทำงานแล้วสุยองยังไม่ลงมาทานข้าวเช้าเลยนะ จูนยอกใจดีไปปลุกพี่สาวให้ไปทำงาน สุยองที่นอนดึกเมื่อคืนเลยตื่นไม่ไหว แล้วก็เรื่องพนักงานฝึกงานที่ลาออกตั้งแต่วันแรก หัวหน้ากลุ่มก็บ่นอยู่ไม่น้อย เดี๋ยวรอดูเถอะว่าฉันจะจัดการกับนางนี่ยังไง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เห็นท่าไม่ดีจุนยอกรีบส่งข้อความหาพี่สาวด่วนเลยมาเร็วๆ หัวหน้ากลุ่มที่กำลังไปประชุมเดินชนกับพนักงานฝึกงานที่หน้าประตู กำลังจะโมโหอยู่แล้ว แต่พอเห็นชุดและออร่าสุดหรูของอีกฝ่าย ทำหัวหน้างงไปเลย รุ่นพี่ผู้หญิงกำลังจะอบรมสั่งสอนเธอ แต่กลับถูกคนอื่นปิดปากไว้ ยินดีต้อนรับและขอให้เราอยู่ร่วมกันอย่างดีในอนาคต ข้าฉันจะนั่งที่ไหนดีคะ อีฉานรีบจัดหาที่นั่งให้พี่สาวคนนี้ที่มีทั้งหน้าตาและออร่า หัวหน้าแนะนำสมาชิกในทีมให้เธอทีละคน ไม่ต้องแนะนำลูกกุยหรอกมั้ง พี่ชายที่เดินผ่านมาดันมาโชว์ตัวตอนนี้พอดี หัวหน้าเตือนเธอว่านี่คือเจ้านายบริษัทนะ เธอก็แค่ เขาเป็นตัวแทนตัวแทน สวัสดีค่ะ พี่ชายจึงอยากจะพูดจาตัดพ้อกับเธอที่ทำงานสายตั้งแต่วันแรก พนักงานฝึกหัดคนนี้สักหน่อย บอกว่าต่อไปจะคอยจับตาเธออยู่เรื่อยๆ อะไรกันเช้าๆมาทำให้ฉันหงุดหงิดจริงเชียว เที่ยงหัวหน้ากลุ่มชวนพนักงานไปดื่มกาแฟ เธอเล่นโทรศัพท์ไปด้วยสั่งกาแฟเขียวใส่น้ำตาลสองก้อนไปด้วยแบบเรียบเฉย รุ่นพี่ผู้หญิงจะนับยังไงล่ะ ก็ควรจะเป็นฝึกงานอย่างฉันที่ต้องรีบไปซื้อสิ จินเอ๋ออาสาไกล่เกลี่ยจะไปซื้อเอง แต่เธอกลับลุกขึ้นรับคำสั่งนั้นทันที ยื่นมือขอกาดหัวหน้ากลุ่ม บรรยากาศแบบนี้ทำหัวหน้าทีมถึงกับรีบควัก จริงๆแล้วไม่มีเวลาได้นั่งลงด้วยซ้ำก็สั่งให้คนอื่นทำงานแล้ว ใครต้องการอะไรก็ส่งข้อความมาหาฉัน รุ่นพี่นี่วางฟอร์มใส่เด็กฝึกงานแบบนี้ฉันไม่พอใจเลย อียอนถามจินอื่นว่าเมื่อกี้เธอไม่ได้ใช้ภาษาสุภาพใช่ไหม เปล่าค่ะตอนจบใช้ภาษาสุภาพฉันได้ยิน จุนยอกที่ซ่อนชื่อนามสกุลเช่นกัน กำลังโดนรุ่นพี่ดุอยู่ เธอทนไม่ไหวแล้ว ต้องจัดการที่ทำงานนี้ให้เรียบร้อยแล้วล่ะ เรียกชื่อรุ่นพี่ตรงๆแล้วจะมาสั่งสอนรุ่นพี่ รุ่นพี่ทนไม่ไหวแล้ว เจ้าเด็กนี่มันช่าง เห็นนางยิ้มบางๆ แล้วก็จะทำอะไร สำหรับเด็กฝึกงานที่ดูเอาเรื่องขนาดนี้ รุ่นพี่ต้องสอนน้องๆเรียนรู้กฎการอยู่รอดในสังคม การกระชากผมเป็นทักษะจำเป็นของผู้หญิง ไม่ว่าเพื่อนร่วมงานจะพยายามปลอบเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ สำหรับเด็กฝึกงาน Gen Z แบบนี้ หัวหน้าบอกว่ากลัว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  ที่บ้านเธอบอกว่าวันนี้ทำงานได้ดีนะ พี่ชายไม่เชื่อหรอก เธอเลยโต้กลับทันที พนักงานทุกคนบอกว่าพี่ชายทำเป็นมากไป ลองไปดูที่กระดานข้อความนิรนามของบริษัทดูสิคะ พี่ชายบอกว่าไม่สนใจเลย แล้วก็เปิดกระดานข้อความของบริษัทเพื่อดูความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวเองทันที โอ้โหเก่งจริงๆ การปราศัย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการอวดตัวเอง จริงๆแล้วเขาไม่สนใจหรอกนะตอนที่เห็นแบบนั้น แต่ยังไงก็เป็นข้อความนิรนามนี่นา เสียงชื่นชมก็ต้องมีบ้างแหละ ฉันอยากได้อะไรหวานๆเหมือนน้ำเชื่อมฉันทนไม่ไหวแล้ว ฮึกเบก อย่างแรก หัวหน้าสั่งอย่างเด็ดขาดว่า ต่อไปนี้ให้จินเอ๋อเป็นคนรับผิดชอบงานเสิร์ฟน้ำชากาแฟให้กับซอไรจี และมอบสมุดบัญชีห้องน้ำชากาแฟให้เธอไม่ว่าจะขาดอะไรก็สามารถใช้เงินในสมุดบัญชีนี้ซื้อได้ เธอยืนยันว่าจะทำให้ดีที่สุด ตอนนั้น จูนยอกชวนพี่สาวไปห้องประชุมเพื่อเข้าร่วมการอบรมการฝึกงาน ที่ประชุมเป็นพี่ชายนี่เอง เธอบ่น นึกว่าใครมาบรรยาย ที่แท้ก็ไอ้เจ้าตัวแสบนี่เอง พี่สาวเสียงดังไปหน่อย พี่ชายกำลังพูดอยู่บนเวที เธอก็เลยก่อกวนอยู่ข้างล่าง พี่ชายเลยต้องหลบสายตาเธอ แล้วก็ไปงีบหลับข้างล่างต่อ พี่ชายทำเป็นไม่เห็น ลดเวลาสอนลงไปหลายครั้ง เธอบ่นอย่างจริงจังว่า อวดอ้างตัวเองอยู่เรื่อย ได้เงินเดือนสูงขนาดนี้ก็ดีจริงๆ พี่ชายจึงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะโดนกลั่นแกล้ง เจ้านายทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น สั่งหัวหน้าทีมให้ส่งแค่เด็กฝึกงานคนเดียวในทีมไปจัดของที่โกดัง หัวหน้าทีมอยากส่งคนไปมากกว่านี้ เจ้านายยืนยันว่าไม่เยอะหรอก แค่ร้อยกว่ากล่องเอง เธอปีนขึ้นไปถามพี่ชาย เดี๋ยวนี้กลั่นแกล้งกันได้โจ่งแจ้งขนาดนี้เลยเหรอ พี่ชายหน้าตาเฉย นั่นเป็นงานที่เด็กฝึกงานควรทำอยู่แล้ว เข้าลิฟต์แล้ว ไอ้คนนี้มันช่าง น่าโมโหคนแบบนี้มาเป็นตัวแทนได้ยังไง ที่ทำให้หัวหน้ายิ่งคาดไม่ถึงก็คือ ฝึกงานคนนี้เอาเงินค่าใช้จ่ายห้องพักพนักงานทั้งปี ไปซื้อเครื่องชงกาแฟราคาแพงมาเครื่องหนึ่ง ความดันโลหิตของหัวหน้าพุ่งพรวดขึ้นมาทันที เธอที่ไม่เคยทำงานหนักมาก่อน กัดฟันกลั้นน้ำตาขนกล่องในโกดังได้มากกว่าร้อยกล่อง แต่เล็บที่เพิ่งทำมาหัก นี่ต้องแจ้งเป็นอุบัติเหตุจากการทำงานแน่ๆ ขนของจนไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย อัดอั้นกับความแค้นพี่ชายมาเข้าร่วมเลี้ยงรุ่นกับทีม วางแผนใหม่จะไปกินปิ้งย่างให้เต็มที่แล้ว ค่อยกลับบ้านไปจัดการพี่ชาย ดันเจ้านายเดินผ่านมาจะมาพูดที่นี่ ฉันก็โมโหอยู่แล้ว พี่ชายกลับเจาะจงระบุรายการความผิดของตัวเองออกมา ลาออกจากงาน เถียงกับรุ่นพี่ เพราะหิวข้าว เธอเลยตัดสินใจจะอดทน แต่พี่ชายกลับให้เธอกลับไปที่บริษัทเพื่อส่งอีเมลตอนนี้จำนวนไม่มาก แค่ แปดสิบ กว่าฉบับ และเป็นห่วงให้เธอทานเนื้อที่คาบอยู่จนหมดก่อนค่อยไป พ่อของฉัน ตอนนี้เธออดทนได้แต่ซูอิงอดทนไม่ได้ ความโกรธที่กักเก็บไว้ทำให้เธอวิ่งตรงจากโต๊ะอาหารไป ตะปบพี่ชายลงไป จับแก้ม ลองทำหน้าเย่อหยิ่งใส่ แม่ดูอีกสักครั้งสิ ยังไม่หายแค้นยังกัดหูพี่ชายและดึงอีกด้วย ฝึกฝนลูกน้องได้แบบนี้ หัวหน้ากังวลว่าจะตกงานถึงกับเป็นลม ถึงแม้ว่าเธอจะได้รับโทษสมควรแก่เหตุแล้ว มองดูที่ถูกกัด พี่ชายเป็นห่วงเรื่องการติดเชื้อมาก ต้องไปฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าแล้ว นับแต่นั้นเป็นต้นมาเรื่องราวของซอหรือจีที่ปฏิวัติที่ทำงาน ก็ได้แพร่หลายไปในหมู่นักศึกษาฝึกงานของบริษัท และเขาก็ยังคงต่อสู้กับพี่ชายที่บ้านต่อไป ฉันเดาว่าคุณคงอยากจัดการที่ทำงานเหมือนเธอเหมือนกันนะ